แต่ทีนี้คุณผู้ชมวันนี้มันก็มีเหตุการณ์ที่โอ้เรียกว่าหลายคนก็บอกว่ามันระทึกเหมือนกันเพราะว่าเหตุการณ์มันก็ตึงเครียดอยู่แล้วด้วยตัวมันเองแต่ปรากฏว่าสถานการณ์ที่จังหวัดตราดวันนี้ไปเจอลักษณะของกัมพูชาทหารเนี่ยแอบสอดแนมเข้ามาในพื้นที่ของเราคุณผู้ชมฮะถึงขั้นว่าล้ำแดนปีนข้ามรั้วลวดหนามเข้ามาสอดแนมแล้วเราจับได้เอาลองดูคลิปเหตุการณ์คลิปนี้ฮะ
ทหารกัมพูชาขึ้นมาแล้ว ผมอยู่ตรงแนวเลยนะ เห็นรั้วลวดหนามไหม นั่นแหละ แค่ฝั่งเนี้ย
ตรงเนี้ยปัญหาไม่ต่างกับช่องบกหรอก
ใช่ผมว่างั้นแหละครับดูแล้วเนี่ยอ๋อแนวเราแค่นี้เองเหรอผมไม่รู้เลยว่าลวดหนามกั้นอยู่เนี่ยครับ
เราไป เนี่ยเราไปสร้างบังเกอร์ตรงนู้นน่ะ จะย้ายฐานเราไปตรงนู้นมันยังไม่ให้เลย
เอ้าทำไมอ่ะ
บ้านเราเนี่ย มีเขตบ้านเราเนี่ยผมถึงบอก
ทหารกัม
นี่
โอ
ถึงขั้นปีนรั้วลวดหนามลอดเข้าไปเลย
้ เฮ้ยแต่จริงๆตราดเนี่ยยังไม่ใช่จุดที่ปะทะกันนะเพราะตรงนั้นคือภาคอีสานนะ
ไม่ใช่ ใช่แต่
วันนี้ภาคตะวันออกนี่แสดงว่าก็เริ่มตึงเครียดแล้ว
ก็มาอย่างเงี้ยก็เลยงงกันเลยว่าเอ้าอ้ยู่ดีๆก็สอดแนมเข้ามาเฉยเลย
โอ มายังไงเนี่ย
โดยเขาบอกว่าคือจุดตรงนี้เนี่ยคือจุดชมวิวยุทธการบ้านชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับคือทางทหารพรานนาวิกโยธินทหารกัมพูชานายหนึ่งเนี่ยมีการปีนรั้วลวดหนามเข้ามาสอดแนมในเขตแดนไทย หลังจากชาวบ้านเนี่ยเขาเอายางรถยนต์ไปมอบให้กับทหารเรือจะใช้ทำบังเกอร์ใช่ไหมชาวบ้านเขาก็ถ่ายคลิปแล้วก็ตั้งคำถามว่าฐานชำรากจังหวัดตราดทหารตชด.กัมพูชาขึ้นมาสอดแนมเจอทหารไทยในเขตพื้นที่ของเราเราจะทำบังเกอร์ตรงไหนก็ได้ไม่ใช่เหรอมันมีสิทธิ์อะไรมาบอกว่าไม่ให้ทำล่าสุดนะฮะพลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์รองโฆษกกองทัพเรือออกมาชี้แจงนะครับว่าคลิปนี้ถูกบันทึกโดยพลเรือนที่พยายามเอายางรถยนต์ไปมอบให้กับหน่วยทหารในพื้นที่นะฮะ ซึ่งห่างจาก ซึ่งไปใช้ทำที่กำบังสำหรับทหารที่เขาประจำอยู่ชายแดนอยู่แล้วซึ่งทางเดินดังกล่าวที่ปรากฏในคลิปเนี่ยยืนยันว่านี่คือดินแดนประเทศไทยแน่นอนท่านเน้นย้ำนะฮะห่างจากพื้นที่ที่เป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ทางบกระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยกว่า200
อืม
เมตรเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่ว่าแบบพื้นที่ทับซ้อนอะไรนะ
ครับ
ไม่ใช่พื้นที่อ้างสิทธิ์นี่คือดินแดนของประเทศไทยเพราะฉะนั้นพอพบว่ามีการลักลอบสอดแนมเข้ามาเราก็ต้องจัดการไปตามขั้นตอนนะฮะ
น่ากังวลนะโหมาถึงขนาดนี้แอบเข้ามาไม่รู้ว่ามาสืบ
ครับ
มาสปายหรือว่ามาหาข้อมูลอะไรหรือเปล่า
ครับ
นะครับ